อ้าวรถน้ำเกาะสมุยนะครับแหมวันนี้ก็ลงช่วงล่างแล้วก็ลงล้อเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับผม แต่ว่าอันนี้คือเป็นล้ออะไหล่นะครับ เป็นล้ออะไหล่แล้วก็ยางอะไหล่ซึ่งของจริงเนี่ยไม่ใช่ล้อยางตัวนี้นะครับ ของจริงนี่ก็คือ พี่ต้นนะครับ เจ้าของรถเนี่ยเขาเลือกไว้ว่าเป็นล้อชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นยางใหม่ไทย รู้สึกว่ายางนี่จะใช้ยางเบอร์245นะครับนี่ก็จะเป็นล้อ อะไหล่ของทางอู่แล้วก็เป็นยางญี่ปุ่นอยู่นะครับ นี่ FC 4J ครับกับช่วงล่างดุม8น็อตนะล้อขอบ 19.5 นะครับ ต้องบอกว่าแหม ตัวทรงนี่มันช่างได้จริงๆครับผมถ้ารถดำนี่ทำทรงนี้นะครับผมว่าหล่อน่าดูเลยครับ แหม ดูหล่อจริงๆครับผม รถน้ำจากเกาะสมุยนู่นเลยครับ ขึ้นมาทำที่ราชบุรีนะครับแหมที่นี่จบสุดแล้วครับผม นะ นี่ช่างที่ทำประจำนะครับ มีฝีมือ นะครับทำงานกับด้านนี้โดยตรงย่อมถนัดกว่าอยู่แล้วนะครับนะ นี่อู่ช่างน้อย10ล้อซิ่งนะครับ ช่วงล่าง8น็อตนะครับ เป็นช่วงล่าง5ตันญี่ปุ่นนะครับน็อตล้อ8ตัว ถามว่าแบบนี้เนี่ยดียังไงหนึ่ง เบรกใหญ่กว่านะครับ นั่นคือผ้าเบรกใหญ่กว่า แล้วก็ลูกปืนก็ใหญ่กว่านะครับ ในเมื่อดุมมันใหญ่แล้วครับ แน่นอนว่าไอตัวคานแล้วก็ตัวเพลาเนี่ยมันก็ใหญ่ตามนะครับ เพลาท้ายก็ไม่ต้องพูดถึงครับผม รุ่นนี้นะครับ6ล้อพ่วง นะที่ว่าเป็นพวก FC 210 175 ประมาณเนี้ยครับเขาก็นิยมเอา มาเอาเสื้อเพลาของมันเนี่ยมาใส่แทนของเดิมนะครับ บางคันก็ยังใช้ดุม6น็อตอยู่ บางคันก็เปลี่ยนดุมตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนดุมเป็น8น็อตเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนขอบกระทะล้อเนี่ยให้มันกว้างขึ้นนะครับ นั่นก็คือต้องใช้กระทะขอบ 19.5 อย่างคันนี้นะครับผม ยาง 19.5 ดียังไง หน้ากว้างกว่านะครับ แล้วก็ขนาดยางเนี่ย ขนาดยางใหญ่กว่าเดิมนะครับทำให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้น วิ่งทางไกลก็ดีขึ้น เบรกเบอร์ก็นะครับ จากเรียกว่ายังไงจากขนาดยางหน้ายางที่มันกว้างขึ้นนะครับ มันก็จะยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ แน่ ทรงดีมาก อันนี้ก็จะเป็น เพลาท้ายล็อกลมนะครับ เพลาท้ายล็อกลม แต่ว่าเบรกเนี่ยก็ยังเป็นเบรกน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไอตัวเบรกมือเนี่ยก็นี่ครับเป็นล็อกลมอารมณ์เหมือนพวกเบรกแห้งเลยนะ ประมาณนั้นครับนะ อารมณ์เหมือนเบรกแห้ง ดุม8น็อต นี่ครับ แหนบเนิบ นี่ครับประมาณนี้โช้คก็เป็นโช้คเดิมนะครับ แน่นอนมากครับผมนะ แหม มาเจอวันนี้นี่โอ้โห ทรงเซิงดีขึ้นเลยครับ นี่ครับอินเสิร์ตรูปตอนที่เข้ามาวันแรกนี่คือคานหน้านะครับ คานหน้าฮีโน่ช่วงล่างฮีโน่หน้าหลังเลย จัดแหนบหน้าใหม่ครับผม จัดแหนบหน้าใหม่อันนี้ นี่คานหน้าตัวนี้ก็จะกว้างกว่าเดิมนะ เหมือนว่าจะกว้างกว่าเดิม นิดนึง เนี่ยครับ สุราษฎร์ธานีมายันราชบุรีเลยครับผม อันนี้ก็ หม้อลมนะครับหม้อลมช่างเล็กบางแพ นี่แม่ปั๊มเบรก ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับถังลมเพิ่มเป็น2ถัง ลม เก็บได้มากขึ้นนะครับแล้วก็แม่ปั๊มเบรกที่ใหญ่ขึ้นทำให้เบรกเนี่ยแรงขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งได้ ดุม8น็อตไปเนี่ยขนาดเบรกก็ใหญ่ขึ้นนะครับทีนี้รับกันเลยครับผม ต้นทางใหญ่ปลายทางก็ใหญ่ทำให้เบรกได้แบบ มั่นใจกว่าเดิมนะครับเพราะว่า พี่ต้นบอกว่า คันนี้เนี่ยนะครับหรือว่ารถบ้านเขาเนี่ยเวลาวิ่งงานจริงๆนะครับวิ่งทำงานเนี่ยคือมันจะวิ่งขึ้นเขาลงเขาครับผม วิ่งขึ้นเขาลงเขาลงเขารถหนักแบบว่ายังไงคือลงในโค้งรถหนักลงในโค้งประมาณเนี้ยนะครับเบรกต้องดีนะ อันดับแรกเบรกต้องดีครับผมเบรกต้องมั่นใจเบรกต้องอยู่นะ นี่ครับทีนี้มาทำก็จบเลยครับผมนะ ได้สเต็ปนี้ไปนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวก็เอาไปทำที่อู่ช่างยุทธต่อนะครับนี่คือหม้อลมครับผมตัวกระเช้าชุด ถังลมนะครับก็จะเป็นถังลมโปรเฟียนะครับ2หัวยิงถังลม2ลูกนะครับงานจากช่างเล็กบางแพครับผม แล้วก็ติดตั้งโดยอู่ช่างน้อย10ล้อซิ่งนะครับ แล้วก็ประมาณเนี้ยครับ นี่ตัวจามก็อยู่ตรงนี้นะตัวจาม ตัวแป๊บลมครับผมติดตั้งสวยๆนะครับอู่ช่างน้อย10ล้อซิ่ง งามมาก ดูทรงนี่ดีขึ้นเลยครับ ทรงนี่ดีขึ้นเลยนะ ทรงสวยขึ้นเยอะเลย